เพื่อนๆอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งติดตามให้ผมด้วยนะครับ สวัสดีครับเพื่อนๆที่รักนักสะสมเหรียญเก่าแบงก์เก่ารวมทั้งเพื่อนๆนักสะสมนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องครูโด่ง Coin นะครับคลิปนี้ EP นี้คงจะไม่มีอะไรมากมายนะครับเพียงแต่ว่าครูโด่งจะมาแนะนำให้กับเพื่อนๆพี่ๆน้องๆที่มีเหรียญ สตังค์นะครับเป็นเหรียญ25 สตังค์หรือว่าเหรียญสลึงเนี่ยอยากให้เช็คดูแบบนี้นะครับครูโด่งเชื่อว่าหลายๆคนหลายๆท่านเนี่ยอาจจะยังไม่ทราบนะครับสำหรับเหรียญแบบนี้นะครับต้องบอกว่ามีราคาสูงนะครับอย่างน้อยก็500หรือว่าอาจจะถึง 1,000 บาทเลยก็ได้ถ้าเกิดใครทราบวิธีการตรวจสอบนะครับเดี๋ยวลองเข้ามาดูนะครับยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งติดตามให้ครูโด่งนะครับเพื่อเป็นกำลังใจนะครับ สำหรับเหรียญ25 สตางค์เหรียญนี้นะครับ นี่ครับผมจะเป็น ปีพุทธศักราช 2543 นะครับ นี่ครับผม 2543 นะครับจำนวนการผลิต200 กว่าล้านเหรียญนะครับเนี่ยสำหรับเหรียญนี้200 กว่าล้านเหรียญแล้วครูโด่งเห็นมีความคลาดเคลื่อน แล้วก็ผิดพลาดออกมาเยอะนะครับนี่สำหรับเหรียญปีพศนี้นะครับเนี่ยอย่างน้อยเหรียญที่อยู่ในมือของครูโด่งก็เป็นเหรียญ2ขอบเนาะนี่เหรียญ2ขอบนะครับขอบที่1ขอบที่2อันนี้ก็ถือว่าเป็นเหรียญ error coin ของแท้นะครับสมัยก่อนก็มีราคานะครับแต่ว่าสมัยนี้พอมีคนรับซื้อมากขึ้นเหรียญแบบนี้ออกมามากขึ้นนะครับปัจจุบันก็คนเล่นก็น้อยลงแต่ว่าปัจจุบันนี้สมัยก่อนครูโด่งก็รับซื้อนะครับแต่ว่าตอนนี้ก็งดไปแล้วเพราะว่าได้มาหลายร้อยเหรียญนะครับสำหรับเหรียญนี้ ทีนี้มาดูความพิเศษของเหรียญปี 2543 นะครับต้องบอกว่าออกมาเยอะนะครับครูโด่งเห็นหลายเหรียญเลยเพียงแต่ว่าคนที่ไม่ได้เป็นเขาเรียกว่าคนที่ไม่ได้เป็น อยู่ในวงการของนักสะสมนี่อาจจะไม่ทราบนะครับเหรียญแบบนี้มีราคานะครับมาลองดูนะครับเอาง่ายๆสั้นๆเลยเนี่ยเหรียญเนี่ยครูโด่งก็เพิ่งได้มานะครับเนี่ยเหรียญเนี่ยครูโด่งก็เพิ่งได้มาลองดูนะครับนี่เห็นไหม นี่ครับผมนี่คือเหรียญพระเศียรขวางนะครับพระเศียรเอียงหรือว่าพระเศียรเกือบตรงก็ได้นะครับเนี่ยถ้าเป็นแบบนี้ราคาก็มีนะครับ400 500ก็ได้นะครับแต่ถ้าเกิดเป็นพระเศียรตรงก็อยู่ที่800 1,000 บาทนี่วันนี้ก็เลยนำมาให้ชมนะครับอันนี้ก็ต้องขอขอบคุณ คุณบีเนาะคุณบีนะครับที่แบ่งปันมาให้นะครับอันนี้ก็ได้มานะครับนี่ได้มาอยู่2วันละ2วัน3วันนะครับก็เลยนำมาให้ชมอีกครั้งหนึ่งว่าเหรียญแบบนี้เหรียญที่ครูโด่งประกาศรับซื้อครูโด่งก็รับซื้อจริงๆนะครับส่วนเหรียญที่ครูโด่งไม่ได้ประกาศรับซื้อแล้วเพื่อนๆพี่ๆน้องๆหลายๆคนหลายๆท่านไปรับชม YouTube ช่องนู้นช่องนี้แล้วนำมาเสนอขายครูโด่ง บอกได้เลยนะครับไม่รับซื้อนะครับไม่รับซื้อนะครับ คงทำความเข้าใจกันเนาะแล้วก็อย่างที่บอกเนี่ยเหรียญแบบเนี้ย พระเศียรเกือบตรงแบบเนี้ย พระเศียรขวางหรือพระเศียรเกือบตรงแบบนี้ครูโด่งรับซื้อนะครับแต่ถ้าเกิดเอียงนิดๆหน่อยๆเนี่ยอาจจะยังไม่รับซื้อนะครับก็ลองดูนะครับเผื่อเป็นประโยชน์วันนี้มีเพียงเท่านี้นะครับ นี่วันนี้นำมาให้ชมเผื่อใครที่ยังไม่รู้นะครับว่าเหรียญแบบนี้มีราคาก็ถือว่าได้รับชมกันแล้วเนาะแล้วส่วนใครที่บอกครูโด่งยังไม่ได้รับซื้อครูโด่งไม่รับซื้อจริงก็ยังยืนยันนะครับว่าเหรียญนี้ครูโด่งรับซื้อมาแล้วนี่เห็นไหม วันนี้มีเพียงเท่านี้นะครับสั้นๆนะครับสวัสดีขอบคุณครับ
เพื่อนๆอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งติดตามให้ผมด้วยนะครับ